ไฮไฮสวัสดีกันด้วยนะครับ ในช่องของเบนคง เมื่อกี้มันมีปัญหากับ เครื่องอ่านหน่อยนะครับ มันเกิดข้อผิดพลาดใหญ่ มันไม่ใช่มันใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ วันนี้ผมเจอเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวแปะขึ้นรูปด้วยนะครับ สัก สองรูปนะ ขอปิดเท้าด้วยเรื่องมาด้วยแม่ดีกว่า หนาว อาจจะ วิดีโอสั้นหน่อยนะครับ เจอกัน นะครับทุกคน โอ้โอ้ ชิบหายโอ้ คนละ เจอกันในคลิปหน้านะครับ อันนี้ อี พี สอง แต่ ก็เป็น อี พี สองคะแนนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์คนละคนละหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ บายครับ
อาจเป็นคนที่เดินสวนกันเมื่อวาน อาจเป็นเงาที่คอยยืนดูห่างๆ